ย้อนกลับไปที่หมู่บ้านโอโตะโอโรจิมารุมีความเจ็บปวดอย่างมากเนื่องจากแขนของเขามีเลือดออกมากคาบุโตะว่าโอโรจิมารุจะตายเว้นแต่จะรับเอาศพของคนอื่นไปแม้จะต้องถวายตัวเขาเองด้วยซ้ำแต่โอโรจิมารุอ้างว่าซาสึเกะเป็นภาชนะเดียวที่เขาจะเอาแต่คาบุโตะคิดว่าทีมซาโฟจะพาซาสึเกะมาที่โอโตะไม่ทันเวลาและเขาจะต้องรับภาชนะลำใหม่ก่อนที่จะตาย จากนั้นคาบุโตะก็ปล่อยนักโทษทั้งหมดที่เขาและโอโรจิมารุทำการทดลองแต่สัญญาว่าจะปล่อยนักโทษเพียงคนเดียวเท่านั้นจากนั้นนักโทษก็ต่อสู้กันจนตายเพื่อให้เหลือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่ได้รับอิสรภาพ จากนั้นคาบุโตะก็ไปตรวจดูคิมิมาโระผู้ติดตามผู้ภักดีของโอโรจิมารุที่ป่วยหนักจนต้องนอนบนเตียงมีการเปิดเผยว่าคิมิมาโระเป็นผู้นำของสิ่งที่เคยเป็นที่รู้จักในชื่อซาไฟและเขาจะต้องเป็นภาชนะของโอโรจิมารุจนกระทั่งเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคร้ายเนื่องจากเขาไม่มีเป้าหมายใดๆที่จะให้โอโรจิมารุเป็นภาชนะอีกต่อไปคิมิมาโระเชื่อว่าการดำรงอยู่ของเขาได้สูญเสียความหมายทั้งหมดไปแล้วแต่เขาพบว่าตัวเองมีโอกาสที่จะไถ่ถอนการดำรงอยู่เมื่อตัดสินใจที่จะสละอายุขัยที่เหลืออยู่เพื่อให้แน่ใจว่าซาสึเกะซึ่งเป็นร่างของโอโรจิมารุในอนาคตจะถูกพาไปที่หมู่บ้านโอโตะ ขณะเดียวกันทีมฟื้นฟูซาสึเกะกำลังไล่ตามทายุยะซาคอนและอูคอนยูคิบะและอากามารุตัดสินใจที่จะรอจนกว่าจะมืดก่อนจะซุ่มโจมตีแต่ชิกามารุบอกว่าพวกเราจะคลำหาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าในความมืดขณะเดียวกันก็จะสละตำแหน่งของตนไปด้วยจึงทำให้ศัตรูได้เปรียบยิ่งไปกว่านั้นชิกามารุจะไม่สามารถใช้คาถาเลียนแบบเงาได้แม้ว่าคิบะจะประท้วงแต่นารูโตะกลับบอกว่าเราต้องเชื่อมั่นในแผนของหัวหน้าทีม หลังจากต่อสู้กันจนตายเกนยูมารุนักโทษเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตก็ได้รับเลือกให้เป็นภาชนะลำใหม่ของโอโรจิมารุโอโรจิมารุสัญญาว่าจะให้พรแก่เขาหนึ่งข้อก่อนที่จะรับร่างของเขาไปและเกนยูมารุถามว่าโอโรจิมารุจะหยุดทำการทดลองกับสมาชิกในกลุ่มของเขาได้ไหมโอโรจิมารุบอกกับเกนยูมารุก่อนที่จะใช้คาถาการกลับชาติมาเกิดของศพที่มีชีวิตเพื่อเข้ายึดร่างของเกนยูมารุ ในเวลาเดียวกันคิมิมาโระก็ออกจากหมู่บ้านโอโตะเพื่อไปรับซาสึเกะ ขณะที่ทายุยะซาคอนและอุคอนวิ่งผ่านป่าพวกเขาก็สงสัยว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้จิโรโบและคิโดมารุตามไม่ทันแต่แล้วก็หยุดลงทายุยะสังเกตเห็นลูกเตะจากภายในถังที่ซาสึเกะอยู่ข้างในก่อนที่เธอจะตรวจสอบได้เธอสังเกตเห็นนารูโตะกำลังดูอยู่จากกิ่งไม้ ขณะที่เธอดูแลถังซาคอนและอูคอนพยายามโค่นนารูโตะลงแต่กลับถูกคิบะและชิกามารุซุ่มโจมตีในขณะที่ซาคอนจัดการกับทั้งสองนารูโตะใช้คาถาแยกเงาพันร่างและเตรียมกระสุนวงจักรปรากฏว่าคิบะและชิกามารุไม่ใช่ใครอื่นเป็นร่างโคลนของนารูโตะที่แปลงร่างและนารูโตะพยายามโจมตีซาคอนโดยกระสุนวงจักรแต่ซาคอนคว้ามือของนารูโตะไว้ทำให้คาถานี้ไม่ได้ผล คิบะตัวจริงจึงใช้เขี้ยวสังหารซิ่งทะลุนารูโตะที่เป็นร่างโคลนเพื่อพยายามโจมตีซาคอนแต่ซาคอนก็กระโดดหลบออกไปอย่างง่ายดายแต่คิบะยังคงเดินหน้าต่อไปและมุ่งหน้าไปยังทายุยะ เมื่อตระหนักว่าเธอเป็นเป้าหมายที่ตั้งใจไว้มาตลอดทายุยะจึงพยายามคว้าภาชนะที่บรรจุซาสึเกะแล้วหลบหนีแต่ชิกามารุใช้คาถาเลียนแบบเงาให้ติดอยู่กับที่คิบะจัดการยกเลิกเขี้ยวสังหารก่อนที่จะโดนทายุยะและคว้าภาชนะโยนให้นารูโตะซาคอนที่กำลังดิ่งเข้าหาคิบะไม่สามารถเปลี่ยนวิธีได้กำลังมุ่งหน้าไปยังทายุยะ ชิกามารุยกเลิกคาถาเลียนแบบเงาก่อนที่ซาคอนจะโจมตีทายุยะเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บจากนั้นทั้งทีมก็นำถังไม้และหลบหนีไปมีเพียงซาคอนผู้โกรธเคืองเท่านั้นที่จะเปิดใช้อักขระต้องสาปและไล่ตามไป แล้วตอนนี้ก็จบลง